เจริญสุขสวัสดี ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ต่อจากนี้ไป เรามาสดับรับฟัง คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้สอนแก่พระภิกษุไว้ว่า เธอทั้งหลาย จงลุกขึ้นเถิด จงนั่งเถิด เธอทั้งหลาย จะได้ประโยชน์อะไรด้วยความหลับ เพราะความหลับจะเป็นประโยชน์อะไรแก่เธอทั้งหลาย ผู้เร่าร้อนด้วยโรค คือกิเลสมีประการต่างๆถูกลูกศร คือราคะเป็นต้น เสียดแทงแล้วย่อยยับอยู่ เธอทั้งหลาย จงลุกขึ้นเถิด จงนั่งเถิด จนหมั่นศึกษาเพื่อสันติเถิด มัจจุราช อย่ารู้ว่าเธอทั้งหลายประมาทแล้ว ยังเธอทั้งหลาย ผู้ตกอยู่ในอำนาจให้ลุ่มหลงเลย ท่านจงลุกขึ้นเถิดภิกษุ ท่านจะต้องการอะไรด้วยความหลับ ท่านผู้เร่าร้อนด้วยกิเลส อันลูกศรคือตัณหาเสียบแทง ดิ้นรนอยู่ จะมัวหลับมีประโยชน์อะไร ท่านออกจากเรือนบวชด้วยความเป็นผู้ไม่มีเรือน ด้วยศรัทธาใด ท่านจงเพิ่มพูนศรัทธานั้นเถิด อย่าไปสู่อำนาจของความหลับเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นอย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความเป็นผู้เกลียดค้าน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเกลียดค้านแล้ว อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ท่านจงยกตนของท่านขึ้นจากความเกลียดค้าน เหมือนช่างศรยกลูกศรขึ้นดัดฉันนั้น ท่านจงทำจิตให้ตรง แล้วทำลายอวิชชาเสีย ชนใดมีจิตไม่ท้อถอย มีจิตไม่หดหู่ เจริญกุศลธรรมเพื่อบรรลุธรรม อันเป็นแดนเกษมจากโยคะ นรชนนั้น พึงบรรลุธรรม เป็นที่สิ้นสังโยชน์ทั้งปวงได้โดยลำดับ บุคคล ไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งใด ยังไม่มาถึง ก็เป็นอัน ยังไม่มาถึง ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมะนั้นๆเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด พึงทำความเพียรในวันนี้แหละ ใครเล่า จะรู้วันตายในวันพรุ่ง เพราะว่า ความผัดเพี้ยนกับมัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกลียดค้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน นั่นแหละว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ คนโง่เขลา มัวแต่นอนหลับตลอดทั้งคืน และคลุกคลีอยู่กับหมู่ชนตลอดทั้งวัน เมื่อไร จะทำที่สุดทุกข์ได้เล่า การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ร่ำไป ท่านทั้งหลาย จงปรารภความเพียร จงก้าวออกไป จงประกอบความเพียรในพระพุทธศาสนา จงกำจัดเสนาแห่งมัจจุราชเสีย เหมือนกุญชรหักไม้อ้อฉะนั้น ผู้ใด จักเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ในธรรมวินัยนี้ ผู้นั้นจักละชาติสงสาร ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ท่านทั้งหลาย จงริเริ่ม จงก้าวหน้า จงประกอบความเพียร ในพระพุทธศาสนา จงกำจัดเสนาแห่งมัจจุราช เหมือนช้างกำจัดเรือนไม้อ้อฉะนั้น ผู้ใด จักไม่ประมาทในพระธรรมวินัยนี้ ผู้นั้น จักละสงสาร คือชาติแล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อย นิดหน่อย รวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี หยาดน้ำค้างบนยอดหญ้า เมื่ออาทิตย์ขึ้นมา ย่อมแห้งหายไปได้เร็ว ไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนหยาดน้ำค้างฉันนั้นเหมือนกัน นิดหน่อยรวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี เมื่อฝนตกหนักหนาเม็ด ฟองน้ำย่อมแตกเร็ว ตั้งอยู่ไม่นาน แม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนฟองน้ำฉันนั้นเหมือนกัน รอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำ ย่อมกลับเข้าหากันเร็ว ไม่ตั้งอยู่นาน แม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำฉันนั้นเหมือนกัน แม่น้ำไหลลงจากภูเขา ไหลไปไกล กระแสเชี่ยว พัดไปซึ่งสิ่งที่พอจะพัดไปได้ ไม่มีระยะเวลาหรือชั่วครู่ที่มันจะหยุด แต่ที่แท้แม่น้ำนั้น มีแต่ไหลเลื่อยไปถ่ายเดียว แม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขา ฉันนั้นเหมือนกัน บุรุษที่กำลังอมก้อนเขละไว้ที่ปลายลิ้น แล้วพึงถ่มไปโดยง่ายดายแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนก้อนเขละฉันนั้นเหมือนกัน ชิ้นเนื้อที่ใส่ไว้ในกระทะเหล็ก ไฟเผาตลอดทั้งวัน ย่อมจะย่อยยับไปรวดเร็วไม่ตั้งอยู่นาน แม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนชิ้นเนื้อฉันนั้นเหมือนกัน แม่โคที่จะถูกเชือด ที่เขานำไปสู่ที่ฆ่า ย่อมก้าวเท้าเดินไปใกล้ที่ฆ่า ใกล้ความตายแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่โค ที่จะถูกเชือดฉันนั้นเหมือนกัน นิดหน่อยรวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี อายุของมนุษย์ทั้งหลายนี้น้อยนัก จำต้องไปสู่สัมปรายภพ ควรทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ สัตว์ผู้เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนที่เป็นอยู่นาน ย่อมเป็นอยู่ได้เพียงร้อยปี หรือจะอยู่เกินได้บ้าง ก็มีน้อย อายุของมนุษย์ทั้งหลายน้อย คนดีควรดูหมิ่นอายุนั้นเสีย ควรประพฤติดุจคนที่ถูกไฟไหม้ บนศีรษะฉะนั้น การที่จะไม่มาแห่งมัจจุราช ไม่มีเลย ท่านทั้งหลาย จงดูร่างกายอันกระสับกระส่ายไม่สะอาด เปื่อยเน่านี้ จงอบรมจิตให้ตั้งมั่นด้วยดี มีอารมณ์เป็นหนึ่ง ด้วยอสุภสัญญา ร่างกายนี้ฉันใด ร่างกายของท่านก็ฉันนั้น ร่างกายของท่านฉันใด ร่างกายนี้ก็ฉันนั้น ร่างกายเป็นของเน่าเปื่อย มีกลิ่นเหม็นฟุ้งไป อันพวกชนพาลปรารถนากันยิ่งนัก แม้ท่านพิจารณาร่างกายนี้อย่างนี้ ไม่เกลียดค้าน ทั้งกลางวันกลางคืน แทงตลอดแล้ว จักเห็นด้วยปัญญาของตนได้ เมื่อเราเป็นผู้ไม่ประมาท ค้นคว้าอยู่โดยอุบายอันแยบคาย จึงเห็นกายนี้ ทั้งภายในและภายนอกตามความเป็นจริง ที่นั้น เราจึงเบื่อหน่ายในกาย และคลายความกำหนัดในภายใน เป็นผู้ไม่ประมาท ไม่เกาะเกี่ยวในสิ่งอะไร เป็นผู้สงบระงับดับสนิทแล้ว เต็มไปด้วยของอากูล และของอันเป็นมลทินต่างๆมีหลุมคูดใหญ่ เป็นที่เกิด เป็นดุจบ่อน้ำคลำ อันมีมานาน เป็นดุจฝีใหญ่ เป็นดุจแผลใหญ่ เต็มไปด้วยหนองและเลือด เต็มไปด้วยหลุมคูด มีน้ำไหลออกเป็นนิด มีของเน่าไหลออกทุกเมื่อ กายอันเปื่อยเน่านี้ รัดตรึงด้วยเอ็นใหญ่หกสิบเส้น ฉาบทาด้วยเครื่องฉาบทา คือเนื้อหุ้มห่อด้วยเสื้อ คือหนัง เป็นของหาประโยชน์มิได้ เป็นของสืบต่อกันด้วยร่างกระดูก เกี่ยวร้อยด้วยด้าย คือเส้นเอ็น เปลี่ยนอิริยาบถได้เพราะมีเครื่องประกอบพร้อม สัตว์สองเท้านี้เป็นสัตว์ไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็น เต็มไปด้วยซากศพต่างๆมีของโสโครกไหลออกทั่วกาย ต้องบริหารอยู่เป็นนิจ ท่านจงดูร่างกายอันกระสับกระส่ายไม่สะอาด เป็นของเปื่อยเน่า มีของโสโครกไหลเข้าไหลออกอยู่ อันหมู่คนพาลพากันชื่นชมยิ่งนัก ร่างกายนี้เป็นของเน่าเปื่อย ไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็นฟุ้งไป เป็นของน่ากลัว ตัวเป็นดุจกระสอบหนัง อันเต็มไปด้วยซากศพ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดไหลออกอยู่เนืองๆร่างกายนี้ เป็นดุจซากศพ อันปฏิกูลอย่างยิ่ง ฉาบทาไว้ด้วยเนื้อและเลือด เป็นที่อยู่แห่งหมู่หนอน และเหยื่อเลือด กายนี้ไม่นานนัก มีวิญญาณไปปราศจากแล้ว อันหมู่ญาติเกลียดอยู่ ย่อมทิ้งโถมป่าช้า เหมือนท่อนไม้ฉะนั้น มารดาบิดาของตน ยังเกลียดพากันนำเอาซากศพนั้นไปทิ้งเป็นเหยื่อของสัตว์อื่นในป่าช้า แล้วกลับไปอาบน้ำ จะกล่าวไปใยถึงประชุมชนทั่วไป ชนทั้งหลายยินดีแล้ว ในกายอันเน่าเปื่อยเป็นซากศพ ไม่มีแก่นสาร อันมีกระดูกมีเอ็นเป็นเครื่องผูกรัด เต็มไปด้วยน้ำลาย น้ำตา และเหงื่อไคล ผู้ใดมาแยกกายนั้น ทำให้เห็นทั้งภายในและภายนอก ผู้นั้น ไม่อาจทนต่อกลิ่นกายได้ แม้มารดาของตนจะพึงเกลียด บัณฑิตทั้งหลายกล่าวไว้โดยอุบายอันแยบคายว่า ขันธ์ธาตุ และอายตนะ อันปัจจัยปรุงแต่ง มีชาติเป็นมูลเหตุเป็นทุกข์ ไม่น่าชอบใจ เราติเตียนร่างกาย อันเต็มไปด้วยของน่าเกลียด มีกลิ่นเหม็น เป็นฝักฝ่ายแห่งมาร ชุ่มไปด้วยกิเลส มีช่องเก้าช่องเป็นที่ไหลออกแห่งของไม่สะอาดเป็นนิจ เชิญท่าน ดูร่างกายอันมีกระดูกสามร้อยท่อน ซึ่งมีเอ็นใหญ่น้อยผูกขึ้นเป็นโครงตั้งไว้ อันบุญกรรมตกแต่งให้วิจิตร มีแผลทั่วทุกแห่ง กระสับกระส่าย คนโง่เขลา พากันดำริเป็นอันมาก ไม่มีความยั่งยืนตั้งมั่น กายประกอบแล้ว ด้วยกระดูกและเอ็น ฉาบด้วยหนังและเนื้อ ปกปิดด้วยผิว เต็มด้วยไส้ อาหาร มีก้อนตับ มูด หัวใจ ปอด ม้าม ไต น้ำมูก น้ำลาย เหงื่อ มันข้น เลือด ไขข้อ ดี เปลวมัน อันปุถุชนผู้เป็นพาล ย่อมไม่เห็นตามความเป็นจริง อันหนึ่ง ของอันไม่สะอาด ย่อมไหลออกจากช่องทั้งเก้าของกายนี้ทุกเมื่อ คือขี้ตาจากตา ขี้หูจากหู และน้ำมูกจากจมูก บางคราว ย่อมสำรอกออกจากปาก ดีและเสลดย่อมสำรอกออก เหงื่อและหนองฝี ซึมออกจากร่างกาย อันหนึ่ง อวัยวะเบื้องสูงของร่างกายนี้เป็นโพรง เต็มไปด้วยมันสมอง คนพาลถูกอวิชชาหุ้มห่อแล้ว ย่อมสำคัญกายนั้น โดยความเป็นของสวยงาม ก็เมื่อใด เขาตายขึ้นพอง มีสีเขียว ถูกทิ้งไว้ในป่า เมื่อนั้น ญาติทั้งหลาย ย่อมไม่ห่วงใย สุนัขบ้าน สุนัขจิ้งจอก หมาป่า หมูหนอน กา แร้ง และสัตว์เหล่าอื่น ย่อมกัดกินกายนั้น ภิกษุในศาสนานี้ ได้ฟังพระพุทธพจน์แล้ว มีความรู้ชัด เธอย่อมกำหนดรู้กายนี้ ย่อมเห็นตามความเป็นจริงทีเดียว สรีระมีวิญญาณนี้ เหมือนสรีระที่ตายแล้วนั่น สรีระที่ตายแล้วนั่น เหมือนสรีระที่มีวิญญาณนี้ ภิกษุ พึงคลายความพอใจในกายเสีย ทั้งภายในและภายนอก ภิกษุนั้น มีความรู้ชัดในศาสนานี้ ไม่ยินดีแล้ว ด้วยฉันทราคะ ได้บรรลุอมฤตบท สงบ ดับไม่จุติ กายนี้มีสองเท้า ไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็น อันบุคคลบริหารอยู่ เต็มไปด้วยซากศพต่างๆ ถ่ายของไม่สะอาด มีน้ำลายและน้ำมูกเป็นต้น ให้ไหลออกจากทวารทั้งเก้า และขับเหงื่อใครให้ไหลออกจากขุมขนนั้นๆ ผู้ใดพึงสำคัญเพื่อยกย่องตัว หรือพึงดูหมิ่นผู้อื่น จักมีอะไรนอกจาก การไม่เห็นอริยสัจ เธอจงพิจารณาอัตภาพ อันกระดูกสามร้อยท่อน ยกขึ้นแล้ว อันกระสับกระส่ายไม่สะอาด เป็นของเปื่อยเน่า จงอบรมจิตให้ตั้งมั่น มีอารมณ์เดียวด้วยอสุภภาวนา อันหนึ่ง เธอจงอบรมจิต ให้หานิมิตมิได้ และบรรเทาซึ่งอนุสัยคือมานะ เพราะการละมานะเสียได้ แต่นั้น จักเป็นผู้สงบเที่ยวไป ท่านจงพิจารณากายนี้ อันไม่สะอาด เปื่อยเน่า มีกลิ่นเหม็น เบื้องต้นตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นไป เบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงมา เราพิจารณาอยู่อย่างนี้ ถอนราคะทั้งปวงได้แล้ว ตัดความเร่าร้อนขาดแล้ว เป็นผู้มีใจเย็นดับสนิทแล้ว อคิเวสนะ ก็กายนี้มีรูป เป็นที่ประชุมมหาภูตทั้งสี่ มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด เจริญด้วยข้าวสุกและขนมสด ต้องอบและขัดสีกันเป็นนิจ มีความแตกกระจัดกระจายเป็นธรรมดา ท่านควรพิจารณาโดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นโรค เป็นดังหัวฝี เป็นดังลูกศร เป็นความลำบาก เป็นความเจ็บไข้ เป็นดังผู้อื่น เป็นของทรุดโทรม เป็นของว่างเปล่า เป็นของมิใช่ตน เมื่อท่านพิจารณาเห็นกายนี้ โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นโรค เป็นดังหัวฝี เป็นดังลูกศร เป็นความลำบาก เป็นความเจ็บไข้ เป็นดังผู้อื่น เป็นของทรุดโทรม เป็นของว่างเปล่า เป็นของมิใช่ตนอยู่ ท่านย่อมละความพอใจในกาย ความเยื่อใยในกาย ความเป็นอยู่ในอำนาจของกายในกายได้ จงมาดูอัตภาพอันวิจิตร มีกายเป็นแผล อันคุ้มกันอยู่แล้ว กระสับกระส่าย เป็นที่ดำริของชนเป็นอันมาก ไม่มีความยั่งยืนมั่นคง จงมาดูรูปอันวิจิตรด้วยแก้วมณีและกุณฑล มีกระดูกอันหนังหุ้มห่อไว้ งามพร้อมด้วยผ้า เท้าที่ย้อมด้วยสีแดงสด หน้าที่ไร้ด้วยจุน พอที่จะหลอกคนโง่ให้หลงได้ แต่จะหลอกคนผู้แสวงหาฝั่ง คือนิพพานนั้นไม่ได้ ผมที่แต่งงาม ตาที่เยิ้มด้วยยาหยอด กายเน่าอันประดับด้วยเครื่องอลังการ ประดุจทนานยาหยอดอันใหม่วิจิตร พอจะหลอกคนโง่ให้หลงได้ แต่จะหลอกคนผู้แสวงหาฝั่ง คือนิพพานนั้นไม่ได้ ท่านเป็นดั่งพรานเนื้อ วางบ่วงไว้ แต่เนื้อไม่ติดบ่วง เมื่อพรานเนื้อกำลังคร่ำครวญอยู่ เรากินแต่อาหารแล้วก็ไป นรชน ผู้ยังคลุกคลีอยู่ในกามคุณ เป็นผู้ตระเตรียมไปสู่ความตายเป็นนิจ เป็นผู้ตั้งอยู่ในที่ใกล้มัจจุราช จะต้องทิ้งร่างกายไว้ในโลกนี้เอง กายอันอวิชชาหุ้มห่อแล้ว ผูกรัดด้วยเครื่องผูกสี่ประการ จมอยู่ในห้วงน้ำคือกิเลส ปกคลุมไว้ด้วยข่ายคือกิเลส อันนอนเนื่องอยู่ในสันดาน ประกอบแล้วในนิวรณ์ห้า เรียบพร้อมด้วยวิตก ประกอบด้วยรากเง่าแห่งภพ คือตัณหา ปกปิดด้วยเครื่องปกปิดคือโมหะ หมุนไปด้วยเครื่องหมุน คือกรรม ร่างกายนี้ ย่อมมีสมบัติกับวิบัติเป็นของคู่กัน มีความเป็นต่างๆเป็นธรรมดา ปุถุชนคนพาลเหล่าใด มายึดถือร่างกายนี้ว่าเป็นของเรา ย่อมยังสงสารอันน่ากลัวให้เจริญ ปุถุชนเหล่านั้น ย่อมถือเอาภพใหม่อีก กุลบุตร ผู้เป็นบัณฑิตเหล่าใด ละเว้นร่างกายนี้อันฉาบทาแล้วด้วยครูด ดังบุรุษผู้ประสงค์ความสุข อยากมีชีวิตอยู่ เห็นอสรพิษแล้วหลีกหนีไปฉะนั้น กุลบุตรเหล่านั้น ละอวิชชาอันเป็นรากเหง้าแห่งภพแล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะ จากนิพพาน ความพอใจในเมถุนธรรม ไม่ได้มีแก่เรา เพราะได้เห็นนางตัณหา นางอรดี และนางราคาเลย ความพอใจในเมถุนธรรมอย่างไรจะมี เพราะได้เห็นสรีระแห่งธิดาของท่าน อันเต็มไปด้วยมูดและคูดเล่า เราไม่ปรารถนา จะถูกต้องอิสระแห่งธิดาของท่านนั้นแม้ด้วยเท้า เราติเตียนกระท่อม คือสรีระอันสำเร็จด้วยโครงกระดูก อันฉาบทาด้วยเนื้อ ร้อยลัดด้วยเส้นเอ็น เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็นน่าเกลียด ที่คนทั่วๆไปเข้าใจว่าเป็นของผู้อื่นและเป็นของตน ในร่างกายของเธอ เช่นกับถุงอันเต็มไปด้วยคูด มีหนังหุ้มห่อปกปิดไว้เหมือนนางปีศาจ มีฝีที่อก มีช่องเก้าช่องเป็นที่ไหลออกเนืองนิด ภิกษุ ควรละเว้นสรีระของเธอ อันมีช่องเก้าช่อง เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น ดังชายหนุ่มผู้ชอบสะอาด หลีกเลี่ยงมูดคูด ไปจนห่างไกลฉะนั้น หากว่า คนพึงรู้จักสรีระของเธอ เช่นเดียวกับฉันรู้จัก ก็จะพากันหลบหนีเธอ ไปเสียห่างไกล เหมือนบุคคลผู้ชอบสะอาด เห็นหลุมคูดในฤดูฝนแล้ว หลีกเลี่ยงไปเสียห่างไกลฉะนั้น กามทั้งหลาย มี